วันนี้เดี๋ยวผมจะเอา beer ที่หมักอยู่ลง keg นะครับ และแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะเอาลง keg เนี่ยจะต้องทำความสะอาด keg นะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาซาแซนให้เรียบร้อยนะครับ จะให้ดีเนี่ยพยายามคว่ำ keg ไว้หลังจากที่ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ เพื่อให้น้ำยาซาแซนมันแห้งนะครับ เพราะว่าถ้ามีซาแซนหลงเหลืออยู่ใน keg อาจจะทำให้เกิดการ oxidation ขึ้นได้นะครับ เพราะเวลาน้ำยาซาแซนแตกตัวเนี่ยเขาจะเกิดเป็นออกซิเจนเกิดขึ้นเนาะแล้วมันก็จะไปผสมกับน้ำ beer ทำให้เกิด oxidation ได้นั่นเองนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการเอา ซี โอ ทู ไล่ออกซิเจนออกจากถัง keg นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับเป็นวิธีการปัจจุบันที่ผมใช้นะอันดับแรกนะครับผมก็จะมีถัง ซี โอ ทู นี่ เดี๋ยวจะตั้งแรงดันไปที่ สิบ พี เอส ไอ นะครับ เปิดมา จากนั้นก็เปิดฝา keg ขึ้นนะครับ งัดออกมานะครับ อันนี้ฝา keg เนาะแล้วก็แง้มๆไว้ให้เป็นรูนะครับจากนั้นผมก็จะเอา ซี โอ ทู เนี่ยเสียบเข้าฝั่ง out นะครับ ฝั่ง out ซึ่งเป็นฝั่งน้ำ beer นะครับ ฝั่ง out เขาจะมีท่อลงไปด้านล่างนะครับ ที่เราเสียบ ซี โอ ทู เข้าฝั่ง out เนี่ยเพราะเราอยากให้ ซี โอ ทู อ่ะมันลงไปด้านล่าง ซี โอ ทู ก็จะเพิ่มปริมาณจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ นั่นก็จะเป็นการผลักออกซิเจนที่อยู่ในถังออกด้านบนด้วยนะครับผม โอเค เสียบเข้าฝั่ง out นะครับ ก็จะได้กลิ่นเนาะ ซี โอ ทู ก็จะวิ่งเข้าถังนะครับ ที่ออกมาก็จะเป็นออกซิเจนวิธีเช็คนะครับอลองดมดูจากอากาศที่ออกมาจาก keg เนาะ ช่วงแรกๆมันจะมีกลิ่นอับๆหน่อย ซึ่งยังใช้ไม่ได้นะครับ เสียบไปสักพักหนึ่งนะครับ เราจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่น ซี โอ ทู เหมือนกลิ่นโซดานะครับผม พอได้กลิ่นโซดาแบบสดชื่นสดชื่นแล้วนะครับ เราก็จะปิด keg โอเค ก็อัด ซี โอ ทู เข้าไป ที่ สิบ พี เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ข้างในก็จะมีแต่ ซี โอ ทู นะครับ ออกซิเจนก็โดนผลักออกมาแล้วเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่ากลัวออกซิเจนมันยังไม่หมดจดนะครับผมก็สามารถดึงวาล์ว pressure release ออก อีกสักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะครับ เพื่อ make sure เนาะแต่แต่สำหรับผมใช้วิธีนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่ไล่ออกซิเจนออกตอนแรกก็เพียงพอนะครับ จากนั้นก็ดึงสายออก อืมสายที่เราจะต้องใช้ถ่าย beer จากถังหมักเข้า keg นะครับ ก็ต้องไล่ออกซิเจนด้วยเนาะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ใน keg เนาะ ใน keg มี ซี โอ ทู อยู่ ดังนั้นใช้ carbonation cap นะครับ เสียบเข้าไป อากาศก็จะโดนผลักออกมา ข้างในสายก็จะมีแต่ ซี โอ ทู นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็เอา keg ไปใช้งานได้นะครับ ไป